พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่านและ ผู้ที่ติดตามข่าวเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์ของสำนักงานขนส่งจังหวัดน่านครับวันนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดน่านนะครับ มีความยินดีที่นะครับจัดโครงการในลักษณะของการ รณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุอีกหนึ่งโครงการได้แก่ การทำ MOU ร่วมกับสถานศึกษาเพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนของ นักเรียนนักศึกษาในจังหวัดน่านนะครับ โดยโครงการนี้ เป็นมาตรการของกรมการขนส่งทางบกนะครับที่จะมุ่งมั่นในการลดอุบัติเหตุของประเทศไทยให้มีเขาเรียกว่า ความเสี่ยงน้อยลงนะครับโดยมุ่งไปที่จำนวนของ มาตรการองค์กรนะครับลงไปสู่สถานศึกษาเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าน้องนักเรียนนะครับปัจจุบันนี้ได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปโรงเรียนเป็นจำนวนมากขึ้นนะครับและสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนะครับส่วนใหญ่นะครับก็เกิดจากรถจักรยานยนต์นะครับที่นะครับ ไม่ปลอดภัยนะครับหรือพฤติกรรมของคนขับที่ไม่ปลอดภัยนะครับเราจึงได้ ดำเนินการโครงการนี้นะครับเพื่อให้ โรงเรียนนะครับได้เกิดความตระหนักนะครับ ดูแลนักเรียนของท่านนะครับในครั้งนี้นะครับมีสถานศึกษาจากในอำเภอเมืองจังหวัดน่าน จาก ในส่วนของเวียงสาและก็อำเภอปัวนะครับ ร่วมกันนำร่อง ก่อนนะครับสำหรับโครงการนี้เราจะ มีการทำ ข้อตกลง MOU ร่วมกันนะครับในการที่จะลงไปสู่ สถานศึกษานะครับเพื่อจะให้เกิดความปลอดภัยเช่นพฤติกรรมในการขับให้ปลอดภัย ทราบรับรู้กฎจราจรรับรู้พฤติกรรมเสี่ยงและพฤติกรรมที่แก้ไขในการที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดน่านจะมีการ ขับเคลื่อนนะครับร่วมกับสถานศึกษานะครับ อีกหลายๆสถานศึกษาที่มีความสนใจเพราะฉะนั้นจึงขอเชิญชวนสถานศึกษาที่ยังไม่ได้ MOU ในครั้งนี้นะครับหากมีความสนใจก็ประสานเข้ามาที่สำนักงานขนส่งจังหวัดน่านได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดน่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโครงการดังกล่าวหรือนโยบายของกรมดังกล่าวจะช่วยให้อุบัติเหตุทางถนนของน้องๆนักศึกษาที่ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับจักรยานยนต์เนี่ยเกิด ลดอุบัติเหตุลงได้ ให้มากที่สุดนะครับสุดท้ายนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดน่านก็ขอความร่วมมือทางพี่น้องประชาชน ด้วยเช่นกันนะครับที่มี ลูกหลานที่ใช้รถจักรยานยนต์ก็ขอให้นะครับศึกษาแล้วก็ เกิดความตระหนักนะครับในการศึกษาเนี่ยกรมการขนส่งทางบกเนี่ยได้เผยแพร่ในเว็บไซต์ใน Facebook ในแอปพลิเคชัน LINE นะครับ ที่ชื่อว่าขับขี่ปลอดภัย by DLT นะครับท่านเข้าไปดูที่ Facebook ได้ ในนั้นจะบอกท่านหลายๆเรื่องในเรื่องเกี่ยวกับการขับรถไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถยนต์และสถานการณ์ต่างๆที่ท่านประสบอยู่ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมนะครับท่านจะขับรถอย่างไรในสถานการณ์น้ำท่วม มีหมอกมืดนะครับสถานการณ์ที่ เบรกไม่ดีสถานการณ์ที่ล้อ เกิดยางแตกเป็นต้นนะครับสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเราจะสามารถแก้ไขได้อย่างไร นะครับก็ขอให้ประชาชนนะพี่น้องประชาชนได้ติดตามในเพจของขับขี่ปลอดภัย by DLT นะครับ กราบขอบพระคุณครับ